นไปเมื่อกี้น่ะเห็นอยู่
ไม่เห็นอัน
อะไร
เห็นว่ามันเจอไฟอันหมุนหมุนๆที่เจอไฟแล้วมันก็วาววาวน่ะ
อ๋อมันเรืองแสงเหรอ
ใช่ ไม่ใช่ ดูดูดูมันวาววาวมันวาววาวน่ะ
ตก ตกหลุมซะ
วันนี้น้องอุ๋งจะได้เงินแสนจากพ่อโจไหมนะ
เอาของน้องไปที่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลาว่าแล้วอย่ามาอยู่ไก่ลาให้รถแท้นั่นเป็นหมาขึ้นลา
อลิสสลิสสลิสสลิสกินอะไรนะอ่าโอเค สวยไหมคะ
เกือบแล้ว
ไปยังกันต่ออาทิตย์กัน
อ่อนเอา ป้านี่น้อยนะกินข้าวโพดผู้เดียวอ้าอ้าสวยไหมคะ สวยไหมคะ เนี่ยเอาจับมือหน่อยเอาขอกินด้วยหน่อยได้ไหม ขอกินหน่อยได้ไหม เนี่ย สวยไหม น้ำหนูจะกินน้ำเหรอ จะกินน้ำเหรอ อืมฮะ ไปยางไป
แล้วค่อยเอา
ยางไปหมองพุ่นละโอ้
ได้จักนาทีแล้วเปล่า
สองนาทีว้าอ่าอาลิดอาลิดอะมาแล้วพุ่น
มาแล้ว
สาวทอผ้าไหม
เขาเจ้าเขาเจ้าเคยได้เงินนำศิลปินหลายแหม
สาวทอผ้ามอร์
เขาเจ้าก็เลยได้
โอ้ย
ถ่ายคลิปบ่
อีหยัง
ถ่ายคลิปบ่เนี่ย
เออ
อ๋อบ่เว้าบ่ได้แล้ว
นี่ยังศิลปินศิลปิน เอาขนมมากินนะ
เว้าเรื่องอั่นวงเก่าโซเหล่เรื่องวงเก่า เพราะว่าเคยอยู่ละตานำเอ่อบ่ได้อยู่นำกัน
ตามทิชชู่เขาไปใส่วะเขาไปได้ทิชชู่มาได้ไง
สองศูนย์อหย่างก็ฮืออุ้ย
ดอกเคยอยู่ละตาคือกันเออเว้า
สองสิเปลี่ยนเป็นก็จะคอแล้วล่ะ
แต่พี่นนท์อาจจะบ่รู้จักน้องดอกเพราะว่า
ไม่ได้
เออ เออ
สองศูนย์ศูนย์ห้าแปด
สอง
แม่น
แปด
สองอะไรนะ
พี่เลาออกไปโดนแล้ว
สองศูนย์ศูนย์ห้าแปดแปด
ส่วนส่วนน้องที่เข้าแม่น เห็นเราไปรับเชิญอยู่เหมือนนั่นกัน นั่งฟังอยู่ในเต็นท์นั่นล่ะ เหมือนอยู่ไหนวะอยู่บุรีรัมย์หรืออยู่ไสจากอย่างเนี่ยเออโคราชโคราชไปรับเชิญอยู่เพียแล้วก็ร้องก่อนนั่นหยุดไว้ก่อนเถิดน้องอหย่างเออก่อนนั่น
หันไปทางนั้นบ่ เอ๊ะคือมีขนมกินวะ
ก่อนนั่นก็เป็นไวรัลอยู่อีหลีกับพระพระเอกอัน พระเอกที่ร้องตอนนั้นก็ออกแล้วที่เล่นเป็นเล่นเป็นมนเทพแม่นบ่นางก็ออกแล้ว
ผู้ได้ออก ผู้ได้ออก
ก็พระเอกน้องอาร์ตที่
อาร์ตไหนวะ
ไม่รู้จักนางเหรออาร์ตณัฐชัยรู้จักไหม
ไม่จำไม่ได้
บ่ดังบ่ดังบ่ดังเดี๋ยวกระดราม่าอีก
บอรู้จักเหรอ
หยุดไปก่อนเถิดน้อง
คนรอประจำ เอ่อสาวหน่อยเพชรแพงสาวหน่อยเพชรแพงต้องมีเขาคนนี้เด้
เพชรแห้งว่ะ
แมนเพชรแพงเดี๋ยวมานั่งใกล้ๆอย่ามานั่งใกล้ไอ้
ไอ้ดอกลูกมือ
อย่ามานั่งใกล้ไอ้นี่
แบบ ในในขอบเวลา
อุ๊ยสามทุ่มกว่าป๊าด
โอ้
อ้าวปกติกี่นาทีอะแม่
แปด
ปอ๋อแปดนาทีต้องแปดนาทีขึ้นใช่ไหม
เราจะถามมันปั่นมึงดิปั่นไอ้รอป่ะล่ะเห็นบ่
ปามเธอบ่ห่อนบ่
ฮะ
ห่อนบ่
ร้อนลองถอดบ่ได้มันน่าเกลียดแต่ว่าเพิ่น
คือว่าพัดลมมาวะฮะ
เออไปเอาพัดลมดีกว่า เอากุญแจมาบ่ไหวแล้ว
แล้วมาเสียบไว้ใส่บ่เนี่ย
อะพัดลมใหญ่เลยบอพัดลมวัดเนี่ย
บ่ไหวแล้วมันมันมันหยืออะ
มันไม่มีที่ปลั๊กไฟอยู่ไหนเสียบไหนอะ
มันไม่อยู่มันไม่อยู่พี่ปาล์มแต่พี่เปาเริ่มละ
น่ะแต่พี่ก็
เริ่มเยอะ
บอเล่นบอเล่น
จะหยือแล้วเหมือนกัน
เริ่มนี้อีหลี
หยุดไปก่อนเถิดน้อง
ไปเอาพัดลม
เอาพัดลมมากับปลั๊กไฟมานำเนี่ยเด้อพี่
เต่าขึ้นกา
เออปลั๊กเขียวมามันจังยาว
เมื่อวานนั่นเขาให้ทายลงได้ติเนี่ย
อุ้ยมีเพชรแล้ว
ค้านเนี่ย
อยู่พ้นอยู่พ้น
คือเห็นคนไทยคักแท้
สายชาร์จเครื่องไหน
จัดเลยล้านวิวมือเดียว
คือเห็นคนไทยคักแท้ค้านเนี่ยทายสิได้บ่เนี่ย
สิบสี่ ใช่
ไอ้เป้าข่อยมันเจ้าเอายกอันนั้นให้ข่อยนั่นน่ะ
อันนี้ป่ะ
เจ้าได้เขาเจ้ากินหยังยกมาโลด
ง่อยอย่างอะ
เจ้ากินอิหยังก็ยกมาเลยมากินนำแหน่เจ้ากินหยัง
กินอันนี้โกโก้ครันช์
โกโก้คอนเฟก
โอ้ย เอาเลยค่ะขอบคุณ
มีชูชูบ่ชูชูมาจากสินนะ
กินอาหารฝรั่ง บ่บ่ได้เอามา
ไปโจแล้วไทยวิทยาบ่นั่นไทยวิทยาโปรโมท
โปรโมตเวทีหลังจากมื้อนี้แล้วเราสิถ่ายได้อืมโอ้ถุงน่องอันนี้ขาด
เอาบอสจูจะอะไรเนี่ยไลฟ์ตอน
บอก็ไปไล่แล้วเสียนั่นเอาอีไทยโปรโมทว่าไงสมุดกล้อง
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
มาพระเอกกล้องอะคิดฮอดแท
อัน้นี้เก้าอี้ใคร
เก้าอี้พี่ปาล์มจังนั่งนั้นนั่งได้
กล้องห้วยไร่
คนละกล้อง
เออ
นี่ค่ะ ป๊าป๊านี่ครับ
อาจารย์เอกเขาได้นี่
จานบ่ศิษย์เอก
เออแต่ก็คิดฮอดอยู่เด้มือใดว่าเราบ่ไป
ศิษย์เอก เออ
หลายมืออยู่
เราว่าไปตัวว่าซั่น
เออ
ยังคิดฮอดอยู่ก็หา
ไปญี่ปุ่นไปญี่ปุ่น
อ๋อ
เขาไปโกอินเตอร์ไง อาจารย์ไปโกอินเตอร์บ่สวนบ่เซ็นลูกศิษย์ลูกหาไปโกน้ำดอก
แค่ แค่แค่ย่างขึ้นบันไดนี่แบบ
โอ้ยไอ้ไทยน้ำเนี้ยโอ้ยไทยลูกจะไทยได้เจ้าของขนาดอยู่น้ำไอ้ไทยน้ำ
แบบเมื่อย ย่าง ย่างขึ้นบันไดสิไห้ไหม
เออ
อีหลีเดะ
เป็นหยัง
ไม่มีเข็มไปย่างนี่ไหม
โอ้ยตัวคือแตงหนางาม
อย่าบอกคืออะไร
แต่คือแตงหนางาม
ไม่มีเข็ม
ครับ
ขอย่างขึ้นบันได
ไม่อ่ะ
เข็มไปใส่ไว้เลย
นี่นี่น่ะ
ขึ้นไปนะหน้าเจ้าลอยมาเลยลอยขึ้นมาเลยขึ้นขึ้นเวที
คืออย่าบอกพี่เกล
หน้าเจ้าร้อยนี่คือหน้าแป้งแป้งหน้าร้อยบอกไงท้าแป้งร้อยบอก
พี่เข็ม
เราถึงท้าคอหน้าร้อยไปเลย
เหมือนจะลอยมาเลย
บ่แป้งสิเบิดบ่ได้ประหยัดไว้บ่ได้บ่บ่หรอกว่านี่
อ๋อ
วันที่ยี่สิบสี่แกก็จะเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกรอบหนึ่ง
อยู่จะบ่งนะสิเอก
แล้วอยู่หลายวง
อืมเกรถเกรถ
เอ้ยเปิดบ่ได้แต่ผสมมาแล้วก็ไปไม่ผสมมาไอ้ก็ไปเปิดวงอยู่ไปเรื่อง
ไปขึ้นน้ำเขาอยู่เด้ปะท้วงมันไปขึ้น
นั่นเห็นบ่ ขึ้นก็แล้วก็สอบผ่าน
เดี๋ยวว่าขึ้นเช้าหน่อยแล้วระเบียบมันจะไปขึ้นน้ำเขาอีก
อ๋อระเบียบต่อ
หมูมาไล่เพิ่นน่ะโลล่นคอเนาะเปิดวงแต่ละวง
เอาอันเก่าได้ไปหอยนั่น
ว้าอุ้ยอันนี้สวยมาก
เอ้าคือว่าจะมา
อุ้ยงามแต่ว่านึกว่าอยู่ในสตูเวิร์คพอยท์
อิหยังเกาะ
ตอนถอยรถไปเออจอกคนที่บ่เบิ่งข่อย
อีหลี นึกว่าศัตรูเวิร์กพอยต์
มาตั้งแต่พู้นน่ะ
เห็นนั่งอยู่หน้าบ้านผู้เดียวตอนที่อั่นประมาณ
หลาย
กี่โมงวะ
เอาคลิปนี้ไปซ้ำนี้ครับพี่น้องครับ
สามสี่โมงแลง.